จะเลือก Astaxanthin ยี่ห้อไหนดี มาดูหลักการเลือกกันค่ะ อย่างแรกเลยเราจะมาดูกันก่อนว่า Astaxanthin เป็น Astaxanthin ที่มาจากธรรมชาติ หรือว่ามาจากการสังเคราะห์ ปกติแล้วสาร Astaxanthin จะพบมากในสาหร่าย Haematococcus pluvialis ซึ่งเป็นสาหร่ายทะเลน้ำลึก กว่าจะเลี้ยงและนำมาสกัดให้เป็นแบบธรรมชาติ ก็ต้องใช้งบประมาณที่สูงกว่าแบบสังเคราะห์ ดังนั้นยี่ห้อที่เลือกใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ราคาก็มักจะสูงกว่าแบบสังเคราะห์ค่ะ แนะนำลองพลิกดูฉลากของผลิตภัณฑ์นะคะ ว่าเลือกใช้จากแหล่งไหน วันนี้ออยรวบรวมชื่อบริษัทมาให้คร่าวๆดังนี้ค่ะ ใครคุ้นหูกับชื่อไหนบ้างคะ 1. รายชื่อผู้ผลิต Astaxanthin จากธรรมชาติ Valensa International จาก United States Astra Real จากญี่ปุ่น Fuji Chemical Industry จากญี่ปุ่น และ Fenchem Biotech จากจีนค่ะ 2. รายชื่อผู้ผลิต Astaxanthin แบบสังเคราะห์ มีทั้งประเทศเยอรมนี เนเธอร์แลนด์ ประเทศอินเดีย แล้วก็ประเทศจีนค่ะ รายชื่อตามนี้เลยนะคะ 3. รายชื่อบริษัทเพาะเลี้ยงสาหร่ายและสกัดคร่าวๆดังนี้นะคะ ทาโปรเซสและ ฟาเซกคอร์ปอเรชั่น จาก USA Radiant จากแคนาดา ซูบิเทคจากเยอรมนี และ Pharmalink จากนิวซีแลนด์ค่ะ แนะนำเลือกซื้อยี่ห้อที่ใช้ Astaxanthin จากธรรมชาติ ก็จะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ มีแชทมาสอบถามออยว่า ในแต่ละยี่ห้อก็มีวิตามินมาคู่กันแตกต่างกันออกไป ที่ทานอยู่ดีแล้วหรือยัง หรือว่าควรจะเปลี่ยนตัวใหม่ คลิปหน้าออยจะมาแนะนำนะคะว่า Astaxanthin ควรทานคู่กับตัวไหนเพื่อประโยชน์อะไรบ้าง